สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่ยี่สิบสามตุลาคมจ้ะหกสี่นะจ๊ะเนาะ วันนี้ก็พาพี่พาน้องเขาป่าหาเห็ดจ้ะจ้ะ หาเก็บเห็ดนะจ๊ะเนาะ มาหลุนว่าสิพอเห็ดปวกว่าจะมาตามหาเห็ดปวก หลุนน้ำกันได้อจ้ะเด้อว่าสิมานบ่วันนี้ก็มาฟู่เนาะจ้ะเนาะไปจ้าไปหลุนน้ำกันจ้ะ จ้าดอกแรกแห่งมันของคลิปมีดหน่อยก็ไปได้เอามาจ้ะพี่น้อง มาสิมาหาเห็ดปวกนะจ๊ะเนาะเห็ดผึ่งเลือดจ้ะ จะอีกดอกหนึง อุ้ยสวยๆเลยจ้ะพี่น้อง ผึ่งขาเตี่ยจ้ะ จุ่มขาไล่จ้ะดอกสวยๆเลยพี่น้อง นี่จ้า ตกถือเพื่อนจ้ะพี่น้อง จ้ากินเห็ดปวกน้ำกันตามหาพอจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ไปคนละป่าด้วยจ้ะ ไปอีกป่าหนึ่งทั้งฝุ่นบัวพอก็เลยมาอีกป่าหนึ่ง หอยกำลังกินคอในเด้อหอยเอ้ย นี่จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้ะ ดอกตูมดอกน้อยก็มี จ้า นี่จ้ะ นี่จ้า นี่หมองเอาดอกวุจ้ะพี่น้องหมู่เพิ่นเอาไว้ทางใดบุ นี่จ้ะ พอกันตอนเฒ่าเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกข้างทางจ้ะพี่น้อง จิ้มลงเลย
หมดหลาย
จิ้มลงไว้จะหมดหลายแหงพี่น้อง ตัดไว้เลยตัดลงมาเลย อุ้ยขา ยาวแฮง จิ้มเลย นี่จ้ะพี่น้อง ออกไม่ได้ดอกจ้ะ แม่ใจทำหินจ้ะ ดอกน้อยๆนี่จ้ะ อยู่สูงเลยอยู่สั้นเลยจ้ะพี่น้อง ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องหมู่หนึ่งมาขอหมู่หนึ่ง มันเลยจ้ะ จ้า นี่จ้ะ ลมรับ งูง่ายเลยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยมันสั่นเก็บยากเลยจ้ะพี่น้อง เก็บอยู่ตีนผู้เลยจ้ะ จ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยลม โอ้ยขอโทษขออภัยหลายจ้ะพี่น้อง กล่องก็ลมพ่อกล่อง สูนงาใหม่ นี่จ้ะ นี่จ้าพออีกละหมู่นึงจ้ะพี่น้อง บ่ไกลกันแหงคำแหงพอเนาะจ้ะ นี่จ้ะ จุ่มใหญ่ๆเลย นี่จ้ะ
จะพูดเก็บอยู่ มือก็ไม่เก็บ พูดเก็บเก็บหมู
นี่จ้ะ
มันจะลงไปละ
นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้มาพอเฮ็ดยำคำนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้า โอ้หมูนี่งามแห้งจ้ะพี่น้อง นี่จ้า โอ้ดอกไงแฮะ หมดก็หมดจ้ะพี่น้อง สู่ก็หมด จ้ะสวยๆเลย นี่จ้ะ โอ้ยพี่น้อง เฮ็ดจ้ะเฮ็ดเฮ็ด คำเลยพี่น้อง พากันไปอีกผู้บ่ได้ ก็มาอีกผู้จ้ะไม่ยอมแพ้ พ่ออีหลีจ้ะ ตามหาเบิดมือเลยมันนี่ ฝ่าไล่บ่ได้เบิ่งหอยกอง จิ้มเก็บอย่างเดียวเลย โอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย ถ้าหักไหม นี่จ้ะ โอ้ยสูนกล่องพี่น้องฟ้าว ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้ะเด้อ คำน้ำเน ทางกลับบ้านก็ใกล้ใส่ตีกลับมาอีกนะจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยมีคำมีมือเฮ็ดกระดอกหน่อยจ้ะกัน กำลังผลจ้ะพี่น้อง มืออื่นบ่จักจะบูม บ่อยู่ดอกจ้ะพี่น้องเฮ็ดหลายปาน
รูปนี้ใช่
จ้ะ
ไม่ใช่รูป
เห็นไหม
อืม
โอ้
จะเห็นอยู่ตัวตัวหัน
จ้ะ
จะเห็นอยู่ตัวหัน
จ้าก็สิพาพี่พาน้องมาสรุปเพจกันเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เวลาหาโมงแรงแล้วจ้ะพี่น้อง มาพอเฮ็ดกระทรวงบ่ายสามแล้วจ้ะ เฝ้าเก็บแห้งจ้ะ นี่จ้ายอดเห็ดของเฮาเกือบเต็มกระตาใหญ่เลยจ้ะพี่น้องกระตาบักใหญ่เลยจ้ะกระตาใหญ่กระตาเลือกเนาะจ้ะเนาะได้หลายอยู่จ้ะเห็ดก็มีแต่งามๆจ้ะกำลังงามๆจ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ด้วยจ้ามาลุ้นว่ามืออื่นเนาะสิมานมาเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้ะป้าก็อยู่ไกลบ้านอยู่จ้ะก็สิตีกลับมาอีกนะจ้ะเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า